สวัสดีครับ ผมมิกจาก MigFarmYa Channel นะฮะวันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับโควิดนะฮะ1พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะฮะกรุงเทพกระบี่พังงาภูเก็ตนะฮะ นั่งดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้แล้วนะฮะผลจากการประชุมนะคณะกรรมการ บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 หรือศบคนะฮะ ครั้งที่ 17 2 ทับ 2564 นะฮะณตึกสันติไมตรีนะฮะหลังนอก ทำเนียบรัฐบาลนะวันที่ 29 นะฮะตุลานะฮะ ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะเป็นประธานการประชุม เรื่องการปรับ ระดับพื้นที่สรุปว่านะฮะตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกา64 เป็นต้นไป 4 จังหวัดพื้นที่สีฟ้านะฮะซึ่งเป็นพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวนะได้แก่กรุงเทพ กระบี่พังงาและภูเก็ตสามารถเปิดขายแอลกอฮอล์และนั่งดื่มในร้านได้แล้วนะฮะโหกรุงเทพด้วยนะเนี่ย เมืองใหญ่ของเรา พื้นที่ควบคุมและเข้มงวดสูงสุดนะฮะสีแดงเข้มนะฮะปรับจาก 23 จังหวัดเหลือแค่ 7 จังหวัดนะฮะ ได้แก่จันทบุรี ตาก นครศรีธรรมราชนะฮะ นราธิวาสปัตตานียะลาและสงขลานะฮะพื้นที่ควบคุมสูงสุด 30 จังหวัด เพิ่มเป็น 38 จังหวัดนะฮะ และพื้นที่ควบคุม 24 จังหวัดปรับเหลือ 23 จังหวัดนะฮะพื้นที่เฝ้าระวังสูงนะฮะ 5 จังหวัดได้แก่นครพนม น่าน บึงกาฬ มุกดาหาร และสกลนคร ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังไม่มีนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเรื่องของข้อกำหนดและเงื่อนไขต่างๆ ขอให้ผู้ประกอบการนะฮะและประชาชนดูรายละเอียดจากประกาศของจังหวัดต่างๆ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ขอบคุณเรื่องจาก The Standard Pop Team นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ